สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางในรอบเช้านะครับเนาะแต่ว่าแต่ว่าลงแนวทางดึกนะครับเป็นแนวทางเช้านะครับงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางของเราเนี่ยในวันที่ สามสิบ นะครับพี่ๆมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นทั้งสามรอบเลยรอบลาวประตูชัยลาวสันติภาพเนาะแล้วก็ ลาว ประชาชนลาวนะครับเนาะก็หลุดหนึ่งก็คือลาวเอ็กต้านะครับ ก็ลาวประตูชัยผมให้แปดกับสองนะครับก็เข้าไปที่เลขสอง ลาวสันติภาพให้เก้ากับสามก็เข้าไปที่สามนะครับ ส่วน คิว ซี ให้สามกับเจ็ดรูดสามนะครับของเราก็มาในเด่นเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาแค่เลขเด่นนะครับในงวด ในงวดเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันที่สามสิบเอ็ดเนาะก็ขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางเนาะของวัน นี่เลยนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆลาวประตูชัย หนึ่งสอง หนึ่งหก ห้าศูนย์นะครับ ส่วนลาวสันติภาพ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็น นี่ครับเป็นประชาชนลาวนะครับเนาะเป็นแนวทาง ประชาชนลาวนะครับก็ผมได้หนึ่งเหมือนกันนะครับพี่ๆหนึ่งกับห้าเหมือนกัน นี่เลยนะครับ ส่วนลาวเอ็กต้านะครับลาวเอ็กต้าผมได้ศูนย์กับหก หกแปด หกศูนย์ หกสามนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะสลับแนวทาง ประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับรวมถึง รวมถึงแนวทางที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางวันนี้ผมขออวยพรให้ เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับเนาะตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ